มาโอ้ยกระแดะทำเป็นเล่นไม่มีหรอกไม่มีอยู่จริง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kristine Channel ในช่วงที่ 2 นะคะอ่ะ หลังจากที่อัดคลิปน้ำหอมเสร็จแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับปริ้นเนาะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ผลิตในหัวข้อเรื่อง My brain has too many tabs open หนังสมองฉันมีแท็บเยอะไปหมดเลยเปิดแท็บเปิดอะไรเยอะแยะจนเวียนหัวจนเครียด เพราะเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะโทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ยค่ะ ก็เป็นประการเหตุสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก insecure คือไม่ปลอดภัยในชีวิตเริ่มรู้สึกว่า ขาดมันไม่ได้อะอีโทรศัพท์มันก็ต้องมีมันฉันต้องมีมันมึงกูจะขาดมันไม่ได้กูจะต้องถือตลอดกูจะต้องแบบ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวหาคนนี้ละ แก กินอะไรยังไม่พูดแล้วก็จะพิมพ์แทนการพูดนะคะเนี่ยคืออาการติดโทรศัพท์อย่างหนึ่งแล้วหนังสือเล่มนี้ก็ตีแผ่การใช้โทรศัพท์หรือ ทุกอย่างใน โลกดิจิทัลออนไลน์รวมกับแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ที่เราใช้เนี่ยไม่รู้กล้องจับไหมนะเพราะว่าแบบเลนส์มันไม่ค่อยกว้างอะทุกคนแล้ว ต้องขอบอกก่อนว่าเลนส์อะมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะแบบมันอาจจะไม่มองกล้องบางทีเราอาจจะไม่ได้มองกล้องก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะแบบ อาจจะน่ารำคาญนิดนึงแต่ว่าก็ บอกให้แจ้งให้ทราบก่อนนะคะ เนี่ยก็จะรวมถึงการใช้คอมด้วยแล้วเทคโนโลยีเนี้ยนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าขาดมันไม่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วเรามาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เขา เจตนาผู้เขียนที่ชื่อธัญญากุดอินเนี่ยเขาจะบอกอะไรเรา เดี๋ยวอ่านให้ฟังเนาะก็จะมี ประเด็นที่หนึ่งก็คือเปิดมือถือ คุณเปิดมือถือดูโซเชียลตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มตาตื่นหรือไม่ ประเด็นที่2คือเสพและแชร์ข่าวปลอมทางออนไลน์โดยไม่รู้ตัว 3. ก้มหน้าดูโทรศัพท์แม้อยู่กลางวงสนทนา เนี่ยเคยเจอกันไหมคะแบบเนี่ยคนที่แบบ สวัสดีครับ ลูกค้าเอาอะไรคะ อะไรนะคะลูกค้า อย่างเงี้ยเจอกันไหมคะทุกคนอ่ะและนั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทุกคนที่เป็นทำงานยุคดิจิตัล ควรที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะว่าเทคโนโลยีค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราโน้มน้าวให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่อาจจะขาดมันจากกันได้ แต่คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า เราต่างออกกำลังกายท่องเที่ยวและหาเวลาพักผ่อนเพื่อปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ แต่ชีวิตด้านดิจิตัลก็ต้องการปรับสมดุลเช่นกันนะคะแล้วก็เจตนาที่ผู้เขียนผู้แปลด้วยเขาฝากเอาไว้สำหรับผู้อ่านนะคะอาจจะอ่านสรุปไม่หมดนะแต่ว่าอ่านให้ฟังว่า มันทำทำไมนะจะขายทำไมเรื่องอีหนังสือเล่มนี้จะขายทำไม สาเหตุหนึ่งก็คือเขาบอกอย่างนี้นะคะทุกคนคือเขาบอกว่า อยากให้หนังสือมันแมสขอฝากร้านหน่อยละกันค่ะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานหนังสือจะแมสหรือเปล่าไม่รู้ มีป้าข้างบ้านบอกป้าข้างบ้านว่ะ <laughs> หรือจะแกล้งซื้อเป็นของขวัญให้เจ้านายก็ได้เอ๊ะนี่หลอกด่าเจ้านายหรือเปล่า และสุดท้ายหากคุณอ่านมาถึงตรงจุดนี้จนถึงตรงนี้อยากขอให้วางโทรศัพท์มือถือสักครู่แล้วลองเริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้ดูค่ะ เขาฝากมานะคุณธนรัตน์พลสุวรรณาหน้าที่227ค่ะนะคะเขาบอก ผู้อ่านว่า เลิกเล่นก่อนโทรศัพท์พักก่อนอีดอก เลิกเล่นไปแล้วมาอ่านหนังสือมาทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้โซเชียลมีเดีย off โซเชียลมีเดียไปก่อน แล้วเราคิดว่าการเล่นอันนี้พูดในทัศนะเรานะแบบชิวๆนะแบบสบายๆเนาะแบบไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องสาระอะไรมากมายแต่ว่าก็จะมีบ้าง นะคะว่าเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียมันแน่นอนว่าตอนที่เราเลิกเล่นไปเนี่ย มันส่งผลกระทบอย่างมหาศาลเลยเพราะว่าเราเคยอดีตเคยทำงานเป็นไอ้เนี่ยค่ะอาศัยข้อมูลข่าวสารซึ่งปริมาณมหาศาลมากแล้ว โทรศัพท์โซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้คือชีวิตของเราเลยคือเราขาดมันไม่ได้เลย เนี่ยแล้วเราคิดว่าบางทีมันก็กลายเป็นปัญหาเพราะว่าบางครั้งอ่ะการที่เราใช้โซเชียลมีเดียใช่ไหมคะบางทีเราเผลอแชร์ข้อความเราเผลอพ่นสิ่งลบๆออกไปโดยไม่รู้ตัว โดยที่เราแบบไม่ได้คำนึงเลยว่าสิ่งที่เราพ่นหรือพูดพล่ามออกไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับใครบ้างโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดไม่ได้ตั้งสติตอนพูดอะไม่ได้คิดไม่ได้ ตระหนักพอที่จะ คิดใหม่ว่าเอ้ยมันจะแบบไปทำร้ายใครหรือเปล่าแบบไปด่า EC ไปด่า EA ไปด่า EB นะอันนี้ชื่อสมมุติไม่ใช่ชื่อคนจริงๆว่ามันจะแบบทำให้คนเขาเจ็บช้ำขนาดไหน เวลาพิมพ์ด่ากันหรือโพสต์ข้อความลบๆอย่างเช่นโอ๊ยวันนี้เบื่อจังเลยเจ้านายแม่งน่ารำคาญอะไรเงี้ย สมมุติโพสต์ไปในเฟซใช่ไหมหรือโพสต์ไปใน Twitter โอเคคุณโพสต์ใน Twitter คุณอาจจะปลอดภัยเล็กน้อยหรือเปล่านะถ้าเจ้านายมันรู้ว่าคุณมี Twitter ใช่ไหมคุณมี Twitter แล้วเขารู้ account รู้บัญชีอ้าวเสร็จแล้วค่ะทีนี้ตรวจสอบกระจุยเลยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเจ้านายคนนั้นไม่ชอบคุณเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว โดนแน่นะคะโดนแน่นอนนะคะบอกเลยนี่จากประสบการณ์เนาะ <laughs> นะจากคนประสบการณ์จากคนอื่นด้วยไม่ใช่ของตัวเองอย่างเดียวของตัวเองก็มีแต่ของตัวเองเนี่ยจะเป็นเรื่อง Facebook ที่มีเพื่อนเตือนๆมาแล้วเหมือนกันว่าอย่าโพสต์เลยมันไม่ดีมันไม่โอเค เนี่ยเราก็เลยคิดว่า เลิกเล่นดีกว่าว่ะโอ้ยไม่เอาละเลิกดีกว่าเพราะว่ามันมีแต่ปัญหามันมีแต่เรื่องแบบให้ปวดหัวรำคาญใจตลอดเวลาก็เลยตัดสินใจเลิกโซเชียลไปเลยแล้วก็กลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะไม่ได้มาขายของอย่างเดียวนะก็มันแนะนำด้วยนะคะซื้อที่ไหนได้ก็ซื้อที่ C1 ซื้อที่ ช็อปเฉิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกเล่มนึงนะทุกคน มีอีกเล่มนึงที่เป็น keyword ที่สำคัญก็คือ FOMO เดี๋ยวคลิปหน้าปริ้นจะเอามาพูดใหม่เนาะคลิปนี้ก็จะพูดแค่เล่มนี้ก่อนว่าได้อะไรจากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็อย่างที่ได้อ่านจากข้างหลังคำนิยามด้านหลังไปนะคะก็อ่านโดยรวมๆอ่านไม่หมดนะเพราะว่ามันมีประมาณ200เท่าไหร่วะ27หน้านะคะ227หน้าก็แต่ถ้าอ่านทั้งวันนะก็ อ่านได้แล้วก็สามารถอ่านซ้ำได้เล่มนี้สามารถอ่านวนไปจนกว่าจะ เขาเรียกว่าใช้ปรับสมดุลชีวิต การทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวได้เป็นอย่างดี นอกจากเรื่องชีวิตการทำงานแล้วนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็ช่วยในชีวิตคู่ด้วยชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง gender ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกๆเรื่องอะนะคือเหมาหมดอะนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าการจัดการเป็นไลฟ์สไตล์ในการจัดการชีวิตของแต่ละคนนะเราคิดว่าช่วยชีวิตได้ค่อนข้างเยอะเลยเล่มนี้นะช่วยชีวิตเราได้ค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าเราก็ปริ้นนะเป็นคนหนึ่งที่ ถ้าติดอะไรแล้วติดเลย เพื่อนๆลองสำรวจนะคะคุณผู้ชมลองสำรวจดูนะว่า ใครที่มีอาการแบบนี้มีอาการแบบ social addict อะแบบฉันจะต้องติดต่อคนนู้นคนนี้ฉันจะต้องเล่นเฟซฉันจะเลิก Twitter ไม่ได้ฉันจะเลิกไถโทรศัพท์ไม่ได้เพราะฉันต้องซื้อของฉันต้อง F ของของมันถูกมากแกจะเลิกเล่นได้ยังไง ฉันต้องซื้อของร้านนี้นะร้านนี้มันมีโปรละเด็ดมากเลยนะเว้ยพลาดแล้วพลาดเลยนะ นั่นแหละก็คือ FOMO เป็นการตลาดอย่างหนึ่งแล้วเราเชื่อว่าคนที่ทำงาน content marketing อะนะทำ SEO อะเขียนคอนเทนต์อะเราคิดว่าการที่คุณจะ นำเสนออะไรใหม่ๆเนี่ยเราว่าลองเปิดใจกับหนังสือพวกนี้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาพบ present ข้างหน้า อันนั้นก็เป็นเล่มที่ซื้อมาจากอมหนังอมรินทร์บุ๊กอะซื้อมาจาก อะไรวะซื้อมาจาก นายอินร้านนายอิน แล้วก็อันนี้ซื้อจาก C1 เนอะอันนี้ซื้อ C1 นะคะหนังสือราคาปกติเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อออนไลน์ก็มี นะ มีเหมือนกันนะคะ แต่มันยังไม่เจออีบุ๊กเจอแค่หนังสือ hard copy แบบเล่มจริงอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่เป็นPDF เนอะ ลองดูค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเอง เลิกไม่ได้แบบ อยากจะต้องใช้งานแบบมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ก็ใช้ต่อไป แต่ว่าก็ตั้ง limit นะเขาก็จะสอนให้เราตั้ง limit กับตัวเอง หรือตั้งเขาเรียกว่า ข้อจำกัดในการใช้มีเหมือนกับมี parental guidance ด้วยก็สำหรับพ่อแม่ลูกที่ติดเกม ลูกที่ติดโทรศัพท์นะคะ ก็เอามาสักคุณพ่อคุณแม่ก็เอามาสอนลูกได้นะคะ เอามาประยุกต์เป็นครูก็สามารถที่จะเอามาสอนนักเรียนได้นะคะ ก็คือห้ามใช้โทรศัพท์ทิ้งไปเลย โทรศัพท์โยนไปเลย ไม่ต้องใช้หยุด บอกแต่ว่าเราจะมีจิตมันจะเขาจะมีจิตวิทยาในการพูดในการสนทนาสื่อสารกับเหมือนกับคนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่รับมือไม่เป็นรับมือไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกได้ค่อนข้างชัดเจน มีเขาเรียกว่ามีหลักฐานทางงานวิจัย มีหลักฐานทางการสำรวจ ผู้ที่ติดนะคะจาก UK ซะเป็นส่วนมากเพราะว่า ผู้เขียนก็เป็นคน British นะเขาก็ต้อง base UK อยู่แล้วแหละนะครับข้อมูลเขาก็จะต้อง base จากที่นั่นอยู่แล้วนะแล้วก็หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแปลเพราะฉะนั้นภาษามันก็จะแบบ แปลงๆหน่อยแต่ว่าเป็นภาษาที่เขาเกลามาแล้วค่อนข้างอ่านง่ายนะไม่แบบไม่งงนะอ่านแล้วก็เข้าใจแบบทุกอย่างเลยคือ 99% เข้าใจเพราะภาษาไทยแล้วภาษาแบบปกติเวลาอ่านหนังสือแปลวรรณกรรมหรืออะไรเงี้ยบางทีภาษามันประหลาดๆนะแต่ว่าเราเชื่อว่า ทุกเล่มอ่ะเรามีการผ่านสกรีนมาแล้วว่าเล่มนี้เข้าใจอ่านแล้วงงไม่งงอ่านแล้วคนโง่เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าคุณผู้อ่านก็คงจะเข้าใจได้ไม่ยากเช่นกันว่าหลังจากที่ได้อ่านเล่มนี้แล้ว คุณควรที่จะใช้ชีวิตอย่างไรคุณควรที่จะจัดการกับปัญหาในโซเชียลมีเดียอย่างไรสมมุติว่าเวลาประสบปัญหาต่างๆเขาก็จะรวบรวมไว้ในเล่มนี้ทั้งหมด นะคะ พูดงงไหมวะ นั่นแหละค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะถ้ามีผิดพลาดประการใดคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะอย่าลืมแล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปใหม่ๆเดี๋ยวว่าจะทำเรื่อยๆเนาะคลิปนี้ปริ้นก็ ทำคนเดียวอาจจะช้าหน่อยอาจจะแบบติดขัดอะไรบ้างเพราะว่าทุกอย่างรันเองหมดนะคะมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็สู้ค่ะ เพื่อสังคมที่ดีกว่าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ